ผ่านไปแล้วกับการใช้งาน Breville BCG 820 นะคะ ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะที่ยังแนะนำให้ทำต่อนะคะ ห้ามละเลยนะขาดไม่ได้เลยคือการเก็บรักษาเขาค่ะ วิธีการดูแลเครื่องตัวนี้นะคะ ว่าให้เขาใช้งานอยู่กับเรานานๆได้ยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ ต้องนำตัวเมล็ดในโถออก ไม่แนะนำนะคะ ให้คาตัวเมล็ดไว้ในโถแบบนี้นะ มันส่งผลต่อคุณภาพของเมล็ดกาแฟด้วยนะคะ รวมถึงตัวเครื่องด้วยค่ะ มันจะมีการกักเก็บความชื้นจากตัวเมล็ดกาแฟนะคะ เพราะว่าเมล็ดกาแฟชอบดูดความชื้นเข้าไปทำให้คอบดตัวนี้ค่ะ มีความชื้นสะสมนะคะ แนะนำนะคะ เปิดโถขึ้นมานะคะ เปิดฝาออก หมุนตัวปลดล็อกโถนะคะ ปึ๊บ ตัวโถจะยกขึ้นได้ค่ะ แบบนี้นะคะ นำภาชนะที่เราต้องการเก็บเมล็ดค่ะ มาเก็บเมล็ดไว้แนะนำนะ ที่เก็บเมล็ดอะค่ะ ก็ต้องเป็นทึบแสงพ้นแสงพ้นอากาศนะ ป้องกันความชื้นค่ะ หมุนตัว ปลดล็อกตัวนี้นะคะ แล้วก็เมล็ดค่ะ เขาจะลงมาในภาชนะที่เราต้องการเก็บเองนะ อัตโนมัติเลยเห็นไหมคะ เกลี้ยงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็แนะนำให้เก็บเมล็ดค่ะ ในคอบดตัวนี้ออกด้วยนะ เก็บออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้มันคงเหลือน้อยที่สุดนะคะ ถ้าเก็บออกได้มากที่สุดแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วให้แนะนำใส่โถบดเมล็ดกาแฟเข้าไปค่ะนะวางลงไป ต้องหมุนล็อกด้วยนะคะ หมุนล็อก ใส่โถเก็บกาแฟบดนะคะ แล้วก็บดด้วยตัวนี้ เป็นการเคลียร์เมล็ดกาแฟนะคะ ที่คอบดออกให้หมดนะคะ จะได้ไม่คงค้างไว้ เพราะว่าถ้ายังมีตัวเมล็ดกาแฟคงค้างอยู่ จะเป็นตัวดูดความชื้นได้อย่างดีเลยนะคะ โอเค พอบดหมดแล้วนะคะ ถอดโถกาแฟออกนะคะ ถอดจานบดด้านในออกค่ะ ฟันเฟืองนะคะ เหมือนตอนเมื่อสักครู่นี้ที่เราถอดกลับ ถอดออกนะคะนำเฟืองบดตัวนี้ไปทำความสะอาดด้วยการใช้แปรงที่ตัวเครื่องให้มานะคะ ปัดทำความสะอาดออกมาเลย ไม่แนะนำให้ล้างน้ำนะคะ เพราะว่ามันจะสะสมเรื่องของความชื้นนะคะ ส่วนในโถกาแฟตรงนี้นะคะ ในตัวคอบดใช้แปรงปัดลงไปได้เลยนะคะ จะมีเศษกาแฟที่ถูกบดและสะสมค้างๆอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ แนะนำให้ใช้เครื่องดูดฝุ่นค่ะ ดูดออก หลังจากที่เราทำความสะอาดในเรื่องของเศษกาแฟบดที่เหลือในคอโถออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวฟันเฟืองที่เราปัดทำความสะอาดด้วยแปรงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำกลับมาใส่ไว้ที่เดิมนะคะ นำเฟืองบดใส่ลงไปนะคะ ที่คอเครื่อง ล็อกไว้ ก่อนที่เราจะนำโถใส่เมล็ดกาแฟใส่กลับเข้าไปเช่นเดิมเหมือนกันเนี่ยแนะนำให้ทำความสะอาดตัวโถใส่เมล็ดกาแฟให้สะอาดก่อนนะคะ อาจจะเป็นใช้ทิชชู่แห้งๆนะคะ เช็ดความมันของน้ำมันกาแฟออกก่อนนะคะ หรือเราอาจจะนำไปล้างน้ำนะคะ ใช้น้ำยาล้างจานตามปกติเลยนะคะ พอล้างเสร็จแล้วแนะนำเช็ดให้แห้งทันทีค่ะ แล้วค่อยๆนำมาใส่ในตัวเครื่องแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอย่าเปิดตัวโถไว้โล่งๆแบบนี้นะ ปิดฝาไว้ด้วยทุกครั้งค่ะ ป้องกันความชื้นลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะ การทำความสะอาดเครื่องบด Breville BCG 820